ครับ
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ
ยังไม่ได้
ผมนะฮะวันนี้นะครับ ผมเบียร์ก็ไม่ได้มานานมากนะครับ งงครับตกใจจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห่งนี้ เป็นร้านเล็ก ๆ นะครับ ผม แต่ว่าโอ้โห ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาหาพี่สาวกันมาพี่สาวกันเลย
สวัสดีค่
พี่พี่เพชรสวัส
สวัสดี
ะ
ดีครับ
ครับ โอ้ยโอ้ยมีลูกสาวแล้วเห
พี่นันใจสวัสดีค่ะ
คิดถึง
รอเนี่ย ลูกสาวใคร ลูกสาวใครครูพีขอบคุณครับคิดถึงโอ้ยคิดถึง
คิดถึง อันนี้หลานหลาน หลานหลาน กินข้าวยังเนี่ยพี่
ฮะยัง
กินข้าวยัง
นี่กำลังเตรียมตำถาดมาให้เจ้า
โอ้ไหนพี่เพชรทำอะไรครับเนี่ย
ตำถาด
โอ้โห
ตำคุง แล้วก็มีของให้ครูเตี๋ยวกับบ่าว
ไหนครับ โอ้
อ๋อ
เบียร์
มีอะไรให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เสื้อ
มีเสื้อคู่ด้วีย
ท มนี่
เสื้อทีม
ครูติ๋วใส่ได้ไหมไซส์ M
ได้ค่ะพี่อันได้ ตัวใหญ่แล้วเด้อทุกวันนี้นะ
อันนี้ เหรอตัวใหญ่แล้วเด้อ
เอ๊ะ
ตัวใหญ่แล้วเด้อ
เอ๊ะใส่ไม่ได้แล้ว
อันนี้
อันนี้ไปเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ไซส์ L
โอ้
ของบ่าวบี
ขอบคุณมากครับ
ทำพอดีค่ะ พอดีขอบคุณพี่นัทค่ะ
อันนี้บ่าวเบียร์ใส่ให้เหมือนกันเอาถูกกระแพงกระแดงไว้ก่อนเนาะ
ขอบคุณนะครับ เบียร์ก็มีของมาฝากเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวลองรถมา
อ่ะล็อกอยู่
เดี๋ยวเบียร์เอามาฝากแป๊บเดียว
โอ้ฝากโอ้
อ่ะรอรอ
โอ้ยลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครอ๋อเดี๋ยวน้ำให้กินนะ
หลานสาว
หลานสาวโอ้โหนั่งเงียบเลย
อันนี้น้องสาวสวัสดีค่ะ
มาจากบ้านแม่บอก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องสาว ยังมี
น้องสาว
ยังมีน้อง
ลูกหลง
ยังมีน้องสาวเล็กอีกเหรอ โอ้ยน้ำตาไหลเด้อน้องมาหาเด้อ เดี๋ยวตำถาดที่กิน
จำนั่งนี่ก็ได้เนี่ย
โอ้ผลไม้อยู่ที่สูง
นี่ไง
ขอบคุณ โอ้ไปใส่น้ำปลาน้องแซ่บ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 โอ้ยบักแงว
ใช่พี่ ลองดูอร่อย
โอ้อร่อยครับบักแงวขอบคุณครับ
หวาน พี่เคยกินไหม
ไม่แงว เคยกิน
อันนี้หวานนะ
อันนี้หวานเหรอ ไม่เปรี้ยวเหมือนที่วันเราซื้อมากินเลย
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเบียร์ไม่โกหก
เหรอ
ใช่เบียร์ไม่โกหกใคร
ไม่ไม่แน่ว่าอาจจะหวานตาหรือหวาน
เอาพี่ลองชิมดูก่อน
หวานใจ
หวานจนตาหยีป่ะฮะ
อืมหวานหวานพี่ลองชิมดู
อ่านั่งนั่งนั่งเดี๋ยวจะไปหาน้ำให้กินนั่งนั่งหานั่งก่อนนั่งก่อน
เออ ปวดหัว
ฮะ
ไม่ได้แบบขี่รถขึ้นเขามานานแบบเบียร์ก็
อ๋อมันอืม
นานมากเลยครับ ไม่ได้มาตรงนี้เลย
ยาว
หวานใช่ไหมพี่
หวานจนตาย
นี่พี่
พี่เรา
พี่กินลูกนี้
ฮะกินลูกไหน
นี่นี่นี่
อืมมันเดี๋ยว
อืมใช่
มันหวานตา
มันจะมันหวานเปรี้ยวๆกีตาร์ใครเนี่ย
มันหวานขึ้นตา เออเล่นเลยกีตาร์เพชรเล่นเลย
เดี๋ยวเบียร์ก็จะตั้งให้เล่นไปเล่นมา
เดี๋ยวตั้งให้
ได้เยอะเลยพี่
ได้อยู่ อืม
ต้องจิ้มกับเกลือนิดนึงพี่น้ำจะอร่อย
เออ โอเค
อืม
จริงเหรออืม อันนี้หวานจริง
หวานใช่ไหม
เนาะลูกใหญ่
นั่นแหละมันเป็นบางลูกไง
อ๋อ ถ้าลูกใหญ่ๆก็จะหวาน
ๆ ใช่ค่ะ มันสุก
ถ้าลูกเล็กก็
โอ้แสดงว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะ
ก่อน
มีห้องน้ำแบบ
ใช่
ฟ้า
รอบๆเลยนะ
ใช่
หลายลายเนาะพอ
อืม
ร้านอลังการไหม นี่มาเล่นกีตาร์ตรงนี้มา
โอ้แสดงแสดงว่าพี่นัทไปบอกลุงว่าเบียร์จะมาลุงโทรหาเบียร์
ใช่ อืม บอกมานี่นี่นั่งมุมนี้ต้องมานั่งมุมนี้หลังบ้าน
โอ้โอ้นั่งนั่งหลังมาเออนะ
นี่มุมนี้
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เขาเอาไว้ให้เช่าใช่ไหมพี่นัท
ไหนเอาไว้ให้เช่า
นี่นะ
อืม
อืมเอาไว้ให้เช่า
โอ
มานั่ง.
้
มุมนี้เย็นๆน้องมานั่งเลย
โอ้โหนั่งเลย
อ่า
ไปละแม่เด้เป็น
นี่
อืม
เล่นแล้วนั่งได้ไป
อ๋อเจอเด็กไม่ได้นั่งเล่นเลย เนี่ย มุมรับแขกนั่งเลย
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะพี่เนาะ
อ๋อมีดอกไม้ด้วย
เยอะไหม
เออ
จากร้านไม่มีอะไรเลยนะ
จากร้านเล็ก ๆ นะครับผมนะฮะ
จากร้านไม่มีอะไรเลย
มีมุมนั่ง
เออนะฮะ
ไม่มีอะไรเลยจนวันเนี้ย
เล่น
มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อ่า
ตำถาดจะเป็นไง
พี่ พี่สาวเราจะทำอะไรให้กินต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะตำถาดตำถาด
คิดถึงคิดถึง
ใคร ใครไม่รักเราก็รักกันเนาะใครจะด่า
ใช่
ใครจะว่า ใครจะดูถูกก็ช่างเขา
เราอยู่แค่เรานี่แหละ
เราอยู่แค่เราสองคนพอ
เราทำทำงานหากินของของเราไป
ใช่ ใช่โอเคค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราเรากินข้าวกันด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ครับครับสวัสดีครับ